เมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ซึ่งตรงกับวันพระขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สาม วันมาฆบูชา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยพระอาจารย์ดินดาว ปุญญกันโต ประธานชมรมใจใสใจสบาย ได้นำคณะกัลยาณมิตรในจังหวัดยะลา ร่วมกิจกรรมงานบุญออนไลน์ผ่านโปรแกรม Zoom และรับชมการถ่ายทอดสดจากสถานี จี บี เอ็น โดยคณะโดยพระอาจารย์ได้นำสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร โดยทุกท่านได้เปล่งเสียงสวดมนต์ออกมาด้วยความไพเราะและพร้อมเพรียง เพื่อให้มนุษย์และเทวาได้ร่วมอนุโมทนาสาธุการ นอกจากนี้พระอาจารย์ยังได้นำปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นกายใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ ปล่อยวางจากภารกิจทางโลก ด้วยการน้อมใจระลึกถึงพระรัตนตรัย ณ ศูนย์กลางกายฐานที่ เจ็ด ก่อนที่จะประกอบพิธีจุดโคมมาฆประทีปเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา เนื่องในวันมาฆบูชา ซึ่งเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาค่ะ นอกจากนี้นะคะ ทุกท่านยังได้ร่วมกันปล่อยปล่อยปลา เพื่อให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน ซึ่งกิจกรรมงานบุญตลอดทั้งวัน ก็ได้สร้างความปลาบปลื้มปิติในบุญ แก่คณะกัลยาณมิตรผู้มีบุญทุกท่าน ที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ